ด่านคริสต์มาสทีไรแพ้ทุกที มา เดี๋ยวพี่เคลียร์เอง
ตัดเข้าอินโทร
กูอยากเป็นแมว ให้กูเป็นหนูอีกแล้วนะ
เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในด่านกิจกรรมคริสต์มาสกันอีกแล้วนะครับนะ ต้องรีบเล่นนะครับทุกคน เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงกิจกรรมฮะ เดี๋ยวผ่านกิจกรรมช่วงเทศกาลนี้ไปเนี่ยเขาก็เอาออกนะครับนะ ก็กลับเข้าสู่โหมดปกติ จริงๆโหมดปกติก็ยังอยู่แหละ เอ้าแล้ววิ่งมาเหยียบกับดักเพื่อน <laughs> น่ารักกรุบกริบครับ ผมจะอัพ skill จิ้มฉึกๆมาก่อนนะ เออ เดี๋ยวติดตัวค่อยอัพนะทุกคน เอาดิ เออเดี๋ยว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 ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น นั่นไง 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 ผมว่าแล้ว แล้วเดี๋ยวผมก็ล้ม ล้มแบะ เออ นั่นไง แล้วมันเอาผมเลยนะ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอพี่น้อง ไอ้ทอมคาร์บอย พี่จะจิ้มให้มิดเลย ใครก็ได้ช่วยด้วย ตอนนี้ช่วยก่อน ช่วยก่อน Help me please เพื่อนๆอยู่ไหนครับ ช่วยด้วยครับ
Day two, day three, day four.
เดี๋ยวผมไปหาของกินแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวโดนผมแน่ เดี๋ยวโดนผมแน่ เออ ดูนะโปเลีย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้หักกระเด็นมาถึงนี่เลยเหรอ เฮ้ย เอาจริงดิ แกจะสู้ฉันใช่ไหมได้ เดี๋ยวจัดให้ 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 เอาดิ มา มาดิ มาดิ แน่จริงก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อืมอืมอืมจะมาขโมย มาขโมยเหรอครับ อืมอืมมาดิ เอาดิ ไปไหน แกจะไปไหนฮะ แกจะไปไหน เฮ้ย เอ้ยเอ้ย พวกแกต้องโดน อืมอืมอืมได้ แกจะเอาแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวผลักอีกแล้วผลักอีกแล้ว <laughs> skill มันดีว่ะทุกคน เหมาะกระดานนี้ดีนะครับนะ มานะปล่อยมันขโมยไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปขโมยมันคืนนะครับนะ เรายังนำอยู่อะไร อะไร ยืนอยู่นิ่งๆ แกก็ปาไม่โดน <laughs> มันคิดจะสู้ โอ้โห โอ้โห หลบได้ โอ้โห หลบไม่ได้เลยค
Nope.
รับเอ้ย เฮ้ย เอ้ย เอ้ย มา เฮ้ย เออ เออ มันต้องโดน มันต้องโดนอย่างเงี้ยแหละ มันต้องโดน เออ เออ ชีวิตมีค่า อย่ามาซ่ากับนักดาบครับ อืม มาดิครับ ขออนุญาตเรียกนักดาบก็แล้วกันนะครับ นักกระบี่ฟังแล้วมันแบบ
Baba Booey.
นี่ Tom and Jerry นะ มีนักกระบี่ได้ไง <laughs> เออ จริงๆมันต้องเป็นนักดาบนะฮะ คุณผู้ชมครับ โอ้โห เพื่อน donate เข้ามานะครับ ขอขอบคุณนะครับ ชอบสีส้มนะครับ donate มาเยอะๆเลย <laughs> เราชอบนะ โอเค เดี๋ยวผมเก็บมั่งดีกว่านะ รู้สึกว่าเราไปแบบแหมไปจิ้มเขาอย่างเดียวเลยอะไม่ได้ช่วยเพื่อนเก็บของขวัญเลยนะครับนะ แต่แมวเราโหดเห็นไหมกรีดล้มหมดแล้ว ล้มให้หมดไอ้พวกทีมสีส้มมันต้องเจอเราทีมสีน้ำเงินนะครับเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยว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 เอาดิเอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะครับ เอาปะล่ะครับโอ้โหกระเด็นกัน กระเด็นโคตรไกลเลยว่ะเอาเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะมันล่องหนเหรอผมอยู่อ๋อของเพื่อนเรา ผมก็คิดว่าแต่มันล่องหนยังว่าอยู่มันไม่มีน้ำยาไม่ใช่เหรอด้านนี้เออเออเดี๋ยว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  โอเคโอเค ไปขโมยมันก่อนฝั่งนั้นมันสิบเอ็ดแล้วทุกคนโอเคโอเคมาช่วยเพื่อนทำงานทำการมากฮะ ไปป่วนเขาอย่างเดียวเลยนะครับเนอะ โอเคมาได้ครบห้าแล้วมาครับเอาเฮ้ยเพื่อนโดนนั่งเดี๋ยวนะผมช่วยเพื่อนแป๊บนึงนะฮะแมวไม่สามารถช่วยได้นะทุกคนได้แต่หนูนะครับ โอเค แกจะสู้ใช่ไหมฮะ คาร์บอยเอาปะล่ะครับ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 เอาดีเอาดีล้มไปแล้วล้มไปแล้วช่วยเพื่อนแป๊บนึงครับโอเค ไป ไปเรานำอยู่ครับยี่สิบต่อสิบสองโอ้โห แต่อย่าเพิ่งนะฮะนะอย่าชะล่าใจไปทุกคนเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารครับโอเคมาอัพฟันแอปเปิลมาก่อนนะครับนะนั่นแหละสวยสวยล้มสองล้มสองนั่นแหละดีมากโอ้โห แมวเราเป็นงานแค่โอเคเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว กระทิงมันลอยฟ้ามาจากไหนวะอยู่ไหนวะมาเดี๋ยวผมขอจิ้มแมวหน่อยทุกคนโอ้เดี๋ยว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 โอ้โอ้ยนี่หนูนโปเลียมันเออเออล้มซะเออมายึกยึกยักยักผมก็คิดว่าแต่ทีมเรา
Baba Booey.
บางทีก็สับสนนะทุกคน เล่นแบบนี้ชอบสับสนว่ะเฮ้ยไอ้นี่มันอยู่ทีมเราวะไอ้นั่นมันศัตรูนี่มานู่นนี่นั่นนะครับเบอร์บางทีเนี่ยนะ จริงๆเขาก็แยกสีไว้อยู่นะทุกคนเห็นไหมฮะสีน้ำเงินสีแดงอะแต่มันดูยากอะทุกคนมันต้องเป็นแบบ เอช พี เปลี่ยนเป็นสีแดงไปเลยอะไรเงี้ยเหมือนเกมแนวแบบว่าอ่าแนว Battle Royale อะไรเงี้ยฮะเออจะได้ดูง่ายๆเนี่ยดูดิผมไปกดช่วยใครก็ไม่รู้เว้ย ไปกดช่วยศัตรูไอ้บ้าเอ้ยขอโทษขอโทษนะเพื่อนตายเลยนี่ครับนะเพื่อนบินไปเลยทีนี้เวลาบินเนี่ยมันเสียเวลาฮะในการเกิดนะต้องรอนะสิบกว่าวิทุกคนเออมันจะเสียเวลาเวลาเรามาขโมยของเขาเงี้ยฮะเออนะ แถมไม่มี เอช พี อีกนะโอเคขโมยมาสองละสาม ขโมยได้ทีละคนนะทุกคนคือมันปลดพร้อมกันไม่ได้นะครับเห็นไหม พอเพื่อนขโมยปุ๊บผมกดไม่ได้ฮะต้องรอเพื่อนขโมยเสร็จนะเห็นปะเห็นปะผมกดไม่ได้นะครับมันบอกว่าของขวัญถูกขโมยไปแล้วนะครับเวลาเพื่อนกดนะทุกคนเห็นปะเนี่ยผมกดไม่ได้นะครับนะเดี๋ยวได้ได้ทำไมกดไม่ได้วะก็ไม่มีใครขโมยนี่หว่า เฮ้ย
Houdini.
อ๋อ ผมเบอร์ผมหลอนอะไรวะเนี่ย
You suck!
มัน มีเอ่อมันไม่มีให้ขโมยเลยนะครับมันหมดต้นแล้วนะฮะ สามสิบต่อศูนย์ผมบอกเลยห้าสิบต่อศูนย์ห้าสิบต่อศูนย์เออโอเคสวยฟันแอปเปิลก่อนนะครับนะถ้าไม่กินเค้กก็ฟันแอปเปิลเนี่ยแหละโอเคเก็บตามพื้นไปด้วยทุกคนโอเคครับโอเคครับเอาดิเอาดิมาดิครับแมวล้ม เจ้าแมวงูโอ้ยเดี๋ยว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 มันเอาคืนว่ะฝั่งนั้นมันก็มีโอ้ยมันมีนักดาบเจอรี่เหมือนกันนะฮะรีบลุกรีบลุกรีบลุกเดี๋ยวเดี๋ยวผมกินเค้กแป๊บหนึ่งนะทุกคนโอเคขอกินเค้กหน่อยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว อย่าอย่าให้มันฟันอย่าให้มันฟันโอเค มันจะเข้าไปอื้อเออเออมันจะขึ้นไปขโมยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดิเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาคืนเอาคืนโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โหพอผมจิ้มไอ้นี่ไอ้นี่มาซ้ำ <laughs> จิ้มผมต่อเออพวกนี้มันทำงานเป็นหมู่คณะนะครับนะโอเค เฮ้ยทุกคนผมต้องไปปลดฝั่งนั้นไปโอ้โหเดี๋ยวโดนแซ่โอเคโอเคโอเค thank you thank you แมวอีกทีเดียวอีกทีเดียวโอเคสวยสวยสวยเอา ไอ้กระทิงบ้า
Sorry, noob.
ผมจะไปขโมยฝั่งนั้นโอเคสวย thank you เพื่อนไปวิ่งไปยาวๆยาวๆไปล้มตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตรงนี้โอเคโอเคผมต้องปลดจากต้นนี้ครับของฝั่งนี้ไปใส่ฝั่งเรานะครับเนี่ยเพื่อที่ให้มันได้ศูนย์ทุกคน ห้าสิบต่อศูนย์ผมต้องทำให้ได้เอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิครับเพื่อนมาช่วยด้วยอ่ะโอเคโอเคหมดต้นแน่บอกเลย เฮ้ยเดี๋ยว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 เออจุกจุกก่อนจุกก่อนจุกก่อนเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โหโดนแซ่โดนแซ่โดนแซ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปละฝากด้วยเพื่อนสองชิ้นเอามาให้ได้นะครับนะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเออเออ ฮืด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 เออเกือบล้มทุกคนเกือบล้มโอเคสวยได้อยู่ได้อยู่โอเคครับเรียบร้อย <laughs> เขียนว่าแต่ห้าสิบต่อศูนย์นะครับเมื่อสักครู่นี้ห้าสิบเอ็ดต่อสี่นะครับนะฝั่งเราชนะไปโอ้โห <laughs> เหนื่อยเหลือเกินเนี่ยเล่นโหมดนี้ทีไรผมบอกเลยใครที่ไปคนเดียวนะฮะมักจะแพ้ตลอดนะเพราะว่าระบบจับคู่ค่อนข้างแปลกนะบางทีแปลกนะอย่างเราเนี่ยเล่นมาเวลเยอะแล้วฮะจับคู่แบบผู้เล่นใหม่เพิ่งเล่นไปสองสามตาก็มีครับผมก็เคยเจอนะครับเลยแบบเอ๊ะทำไมเขาจับคู่แบบนี้มางงเหมือนกันนะฮะนะโอเคครับทุกคนหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊าย